เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลยขายนะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Altis ปี ศูนย์สอง ครับ เครื่องเกียร์ดี สียังโอเคครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง ขายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หน้าหมูครับ Toyota Altis โฉมหน้าหมูรถบ้านนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ตามนี้เลย สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถบ้านราคานี้สุดคุ้ม พิกัดดูรถอยู่บ้านแพ ระยองนะครับ บ้านแพระยอง สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะผ้าเดิมๆ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย กระจกไฟฟ้าครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะไม่ขาด สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ